ทรงบันลือสีหนาทประกาศจตุราริยสัจ ภิกขุทั้งหลายพระยาสัตว์ชื่อสีหะ ออกจากถ้ำที่อาศัยในเวลาเย็น เหยียดกายแล้วเหลียวดูทิศทั้งสี่โดยรอบ บันลือสีหนาทสามครั้งแล้วเที่ยวไปเพื่อหาอาหาร บรรดาสัตว์เดรัจฉานเหล่าใดได้ยินสีหนาท สัตว์เหล่านั้นก็สะดุ้งกลัวเหี่ยวแห้งใจ พวกที่อาศัยโพรงก็เข้าโพรง พวกที่อาศัยน้ำก็ลงน้ำ พวกที่อยู่ป่าก็เข้าป่า ฝูงนกก็โผบินขึ้นสู่อากาศ เหล่าช้างของพระราชาในหมู่บ้านและนิคมและเมืองหลวงที่ผูกล่ามไว้ด้วยเชือกอันเหนียวก็พากันกลัว เหนี่ยวกระชากเชือกให้ขาดแล้วถ่ายมูดและกรีด พลางแล่นหนีไปโดยข้างโน้นข้างนี้ ภิกขุทั้งหลายพระยาสัตว์ชื่อสีหะเป็นสัตว์มีฤทธิ์มากมีศักดิ์มากมีอานุภาพมากกว่าบรรดาสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ในกาลใด ตถาคตอุบัติขึ้นในโลกเป็นพระอรหันต์ผู้ตรัสรู้ชอบเอง ผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงวิชา ผู้ไปดีผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ปลุกให้ตื่นเป็นผู้จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ตถาคตนั้นแสดงธรรมว่าสักกายะเป็นเช่นนี้ สักกายะสมุทัยเป็นเช่นนี้ สักกายนิโรธเป็นเช่นนี้ สักกายนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นเช่นนี้ พวกเทพเหล่าใดเป็นผู้มีอายุยืนนานมีวรรณะมากไปด้วยความสุขดำรงอยู่นมนานมาแล้วในวิมานชั้นสูง พวกเทพนั้นๆได้ฟังธรรมเทศนาของตถาคตแล้ว โดยมากก็สะดุ้งกลัวเหี่ยวแห้งใจ สำนึกได้ว่าท่านผู้เจริญเอ๋ยพวกเราเมื่อไม่เที่ยงก็มาสำคัญว่าเราเป็นผู้เที่ยง เมื่อไม่ยั่งยืนก็มาสำคัญว่าเราเป็นผู้ยั่งยืน เมื่อไม่มั่นคงก็มาสำคัญว่าเราเป็นผู้มั่นคง พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่มั่นคง และถึงทั่วแล้วซึ่งสักกายะดังนี้ ภิกขุทั้งหลายตถาคตเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีศักดิ์มากมีอานุภาพมากกว่าสัตว์โลกพร้อมทั้งเทวโลกด้วยอาการอย่างนี้แล